เมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสไปบ้านเพื่อนของผมคนหนึ่งครับ เจ้าโบ๊ทซึ่งเป็นเพื่อนผมมากว่า 12 ปีแล้ว ตั้งแต่มหาวิทยาลัยปีที่ 1 ครับ ซึ่งโดยปกติธรรมชาติของเจ้าโบ๊ทเนี่ยครับ คือแกเป็นคนขี้อวดครับ หรือเรียกง่ายๆเลยก็คือ แกเป็นคนขี้ขิงครับ เวลามีสิ่งของอะไรที่ล้ำสมัยล้ำหน้า แกก็จะเอามาอวดผมเสมอ ซึ่งล่าสุดสิ่งที่เจ้าโบ๊ทเอามาอวดให้ผม ได้น้ำลายยืดน้ำลายไหลเลยก็คือ เครื่องเล่น PSVR 2 หรือ PlayStation VR 2 นั่นแหละครับ แต่โดยปกติแล้วผมนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่อง motion sickness เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หลังจากที่ผมได้เคยเล่น PSVR ตัวเก่า มาคราวนี้ผมเลยอยากจะขอลองดีอีกสักครั้งหนึ่งครับ และแน่นอนครับ เกมเกมนั้นที่ผมได้เล่นก็จะเป็นเกมอื่นไปไม่ได้เลยนอกไปเสียจาก Resident Evil Village ในรูปแบบที่เรียกได้ว่าเราเองเนี่ยแหละครับ ที่ได้เข้าไปดำดิ่งเป็นอีธานวินเทอร์สตัวเป็นๆ เข้าไปตะลุยหมู่บ้านอย่างสมจริงสมจังกันเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งประสบการณ์ในวันนั้นมันทำให้ผมประทับใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะลูกเล่นในการใช้อาวุธปืนที่สมจริงสมจัง ทั้งรายละเอียดของปืน การเปลี่ยนกระสุนที่เราจะต้องเป็นคนทำเอง ไม่มีกดปุ่มเดียวแล้วก็ reload แบบอัตโนมัติแล้วครับ การขึ้นลำตลอดจนการเล็งปืนที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยแหละครับ เป็นคนจับปืนจริงๆ ยิงในเกมเกมนี้เล่นก็ว่าได้เลยครับ ผมได้รับประสบการณ์ใหม่จาก Resident Evil ที่ไม่เคยได้จากที่ไหนมาก่อน มันสนุกเร้าใจ และเป็นสีสันที่สามารถสร้างอรรถรสในการเล่นได้มากกว่าเดิมจริงๆ ถึงแม้ว่าในช่วงท้ายที่ผมต้องเดินลุยเข้าไปในหมู่บ้านเองนั้น ผมจะเกิดอาการ motion sickness จนไม่สามารถเล่นต่อได้ก็ตามครับ แต่นั่นมันก็เป็นจุดชนวนที่ทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาว่า ถ้าประสบการณ์ใหม่ที่ไม่ใช่การเล่นเกมในมุมมอง virtual reality แบบนี้ แล้วสามารถเข้าถึงทุกคนได้ Resident Evil 9 จะมีอะไรที่ทำให้เราได้ตื่นตาตื่นใจแบบนี้บ้างหรือเปล่า วันนี้ผมจึงอยากจะมาย้อนรอยข่าวลือเกี่ยวกับ Resident Evil ในภาคที่ 9 ว่าแนวทางในอนาคตของเกมภาคนี้จะมีอะไรน่าสนใจรอเราอยู่บ้างในปีหน้าครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น ผมก็ต้องขอแรงเพื่อนๆที่ได้ชมวิดีโอนี้ หรือวิดีโออื่นๆที่อยู่ในช่อง ถ้ายังไม่ได้กด subscribe ผมก็ต้องขอความกรุณากดติดตามช่องเล็กๆ ช่องนี้เอาไว้ด้วย และถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบใจครับมันโดนใจเหลือเกิน ก็อย่าลืมกดถูกใจให้กับคลิปนี้ เพื่อที่ช่องของผมจะได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ และทำให้ผมมีแรงทำช่องต่อด้วยเถอะครับ ดังนั้นวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันสิครับว่า ข่าวลือต่างๆใน Resident Evil ในภาคที่ 9 จะมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เรื่องแรกเลยที่ผมอยากจะพูดถึงคือข้อมูลครับ โดยข้อมูลต่อไปนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับ ดังนั้นฟังหูไว้หูครับ และแน่นอนคนที่ได้ออกมาปล่อยข่าวลือก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เพราะเขาก็คือ Aesthetic Gamer หรืออีกชื่อที่เรารู้จักกันดี Dust Golem โดยเขาได้กล่าวว่า Resident Evil ในภาคที่ 9 นั้นจะเป็นการปิดฉากเรื่องราวที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ภาคที่ 7 ให้สิ้นสุดลง ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าในฉากจบของภาคที่ 8 นั้น ตัวเกมก็ได้ทิ้งปมเอาไว้เกี่ยวกับ BSAA ที่เริ่มจะแตกแถว และองค์กร The Connection ก็ยังไม่เปิดเผยตัวตนออกมาอย่างชัดเจน ดังนั้นในภาคที่ 9 นี้ก็อาจจะเป็นบทสรุปให้กับปมปริศนาในส่วนนี้ครับ เรื่องต่อมาคือ Resident Evil ในภาคนี้อาจจะวางจำหน่ายในปี 2025 นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่เรียกได้ว่าบาดตาบาดใจช่องเพื่อนบ้านเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากที่ปี 2024 ไม่มีเกม Resident Evil ภาคใหม่ออกมาให้เขาได้เล่นเลยแม้แต่ภาคเดียว จะมีก็มีแต่ Resident Evil 4 Gold Edition ที่ได้มัดรวมเอาเกมภาค 4 ตัวหลัก และ DLC Separate Ways มารวมเอาไว้ด้วยกันก็เท่านั้น ซึ่งผมมองว่าข่าวลือนี้ในข้อนี้ค่อนข้างสมเหตุสมผลเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าในปีนี้ Capcom มีเกมที่ตัวเองจะต้องโฟกัสอยู่เป็นอย่างมาก และนั่นก็คือ Dragon's Dogma 2 ที่เพิ่งวางจำหน่ายไปนั่นเองครับ Resident Evil ในภาคนี้จะมาในรูปแบบ Open World แน่นอนครับข่าวลือนี้อาจจะทำให้ทุกคนต้องหวั่นใจ แต่เชื่อผมเถอะครับว่า Capcom ได้ชิมรางกับเรื่องนี้มาสักพักแล้ว และผมมองว่าพวกเขาคงมั่นใจที่จะทำต่อไปในจุดๆนั้น Resident Evil ในรูปแบบ Open World ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่า Resident Evil Village และภาค 4 Remake ก็แอบมีความเป็น Open World หรือ Open Zone อยู่เล็กน้อย ซึ่งการออกแบบแบบนี้เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ออกสำรวจ และมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมโดยรอบได้อย่างกว้างขวางครับ ส่วนตัวผมไม่ติดกับระบบโลกเปิดแบบนี้ หากแต่ว่าดีไซน์ของตัวเกมสามารถทำออกมาได้อย่างสมดุล และสร้างสรรค์เช่นเดียวกับที่เราได้รับประสบการณ์ในภาค Village หรือภาค 4 Resident Evil ในรูปแบบ Open World ก็ไม่ใช่เรื่องเกินตัว หรือฉีกขนบเดิมแม้แต่น้อยเลยครับ ต่อมาคืองบในการผลิตครับ Resident Evil ในภาคนี้จะเป็น Resident Evil ที่ใช้ทุนสูงที่สุดในซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ ได้ยินแบบนี้แล้วผมก็แอบตกใจนะครับ กับข่าวลือนี้ เพราะข่าวลือแบบนี้ที่ผมได้ยินครั้งสุดท้ายนะครับ คือเกม Resident Evil ภาคที่ 6 ซึ่งใช้ทุนสร้างสูงเช่นเดียวกัน และผลที่ออกมาทุกคนก็คงรู้กันดีนะครับว่ามันพังเละไม่เป็นท่าเลยครับ ซึ่งผมก็แอบหวังใจนะครับว่า Capcom จะไม่ไปเดินซ้ำรอยทางเดิมอีกแล้ว ซึ่งในเวลาเดียวกัน Resident Evil ในภาคที่ 9 นี้จะเป็น Resident Evil ภาคที่ใช้เวลาพัฒนายาวนานที่สุดอีกด้วย โดย Resident Evil 9 เริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี 2018 และวางแผนจะวางจำหน่ายในปี 2025 นั่นทำให้ Resident Evil ในภาคนี้ใช้เวลาทั้งสิ้น 7 ปีในการพัฒนาครับ ต่อมาคือศัตรูในเกมครับ ศัตรูในเกมนี้จะแตกต่างไปจากศัตรูภาคก่อนๆ คำพูดนี้เหมือนผมพูด คุ้นๆหูนะครับ เหมือนเคยได้ยินมาตั้งแต่ในภาคที่ 8 แล้วนะครับสำหรับเรื่องของศัตรูในเกม Resident Evil ที่จะออกมาในรูปแบบของมนุษย์หมาป่า ซึ่งพอมาเล่นในภาค 8 แล้วก็พบว่ามันก็เป็นมนุษย์หมาป่าจริงๆด้วยครับ โดยภาคนี้ศัตรูหน้าใหม่จะมาในรูปแบบของเวนดิโก สัตว์ประหลาดความเชื่อของชาวพื้นเมืองทวีปอเมริกาเหนือ โดยลักษณะของมันเชื่อว่าเวนดิโกมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีรูปร่างที่ผอมบางจนเห็นกระดูก ผิวหนังซีดเหมือนศพ มีตาลึกโบและมีริมฝีปากแห้ง มีเลือดนองอยู่ตลอดเวลา มีเขี้ยวสีเหลืองยาวและลิ้นยาวที่ตวัดไปมาได้ แถมยังมีหัวใจเป็นน้ำแข็ง นอกจากนี้แล้วเวนดิโก้ก็ยังมีกลิ่นตัวเหม็นคล้ายกับกลิ่นซากศพ ขณะเน่าเปื่อยอย่างเต็มที่ ซึ่งเวนดิโก้สามารถเติบโตและมีร่างกายที่ใหญ่โตตามระยะเวลาที่ได้สั่งสมการกินเนื้อมนุษย์ครับ และยังไม่เท่านั้นนะครับ สัตว์ประหลาดประเภทอื่น ที่คอยไล่ล่าเราในมุมป่ามุมมืด เสมือนกับไทแรนต์ก็จะมีมาให้เราได้เสียวสันหลังกันอีกด้วยครับ ยังมีสัตว์ประหลาดที่สามารถแปลงกายเป็น NPC ในเกม ที่จะทำให้เราชะล่าใจและตกเป็นเหยื่อของมันได้อีกเช่นกันครับ ซึ่งแน่นอนครับพอข่าวลือมันออกมาว่าเป็นเวนดิโกชาวบ้านก็อยู่ไม่สุขกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าทุกคนกลัวว่ามันจะฉีกขนบเดิม และฉีกรูปแบบเดิมของสัตว์ประหลาดเดิมๆใน Resident Evil ไป แต่ส่วนตัวผมแอบคิดว่านะครับ Capcom คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าขอบเขตของเขาอยู่ที่จุดๆไหน ยังไงเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับ ในส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นคือชื่อภาคครับ ซึ่งในส่วนสุดท้ายนี้เป็น Resident Evil 9 นั้น อาจจะใช้ชื่อภาคว่า Resident Evil Apocalypse ซึ่งมันก็ไปตรงกันกับชื่อภาคใน Resident Evil ฉบับภาพยนตร์ที่สอง เฮ้ยเสียงใคร อะไรวะ อะไร อาจจะใช้ชื่อภาคว่า Resident Evil 9 Apocalypse ซึ่งมันก็จะไปตรงกันกับชื่อภาคใน Resident Evil ฉบับภาพยนตร์ในภาคที่ 2 ซึ่งก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดครับ ผมคิดว่าเราวางใจในส่วนนี้ได้แน่นอน และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับข่าวลือของ Resident Evil 9 เป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกคนคิดว่ามีส่วนไหนที่น่ากังวลหรือน่าคาดหวังบ้าง สามารถนำมาคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้
อัดหรือยังเนี่ย โอเค หากใครได้ดูคลิปนี้ ผม ดร.แรคคูน จาก Federal Bureau of Control ขณะนี้เราตรวจพบเหตุการณ์ Outer World Events รหัส SM0401 ไปทั่วบริเวณกรุงเทพ ส่งผลให้เกิดความโกลาหลและความรุนแรงไปทั่วบริเวณ หน่วยงานของเรากำลังเร่งปฏิบัติการรับมือและค้นหา Outer Items ที่อาจเป็นต้นตอของเหตุการณ์ทั้งหมด หากท่านหรือคนใกล้ตัวของท่านเริ่มได้ยินเสียงแว่วเป็นเสียงหัวเราะของเด็กหรือญาติพี่น้องคนสนิทมาเป็นเวลามากกว่า10 นาที กรุณากักขังตัวของท่านหรือผู้ที่ได้ยินเสียงหัวเราะในสถานที่ปิดทึบทันที พร้อมมัดมือมัดเท้า ให้แน่นหนา หากพบบุคคลที่มีใบหน้าฉีกยิ้มอยู่ตลอดเวลาให้รีบหนีให้ห่างโดยทันที ไม่แนะนำให้เข้าใกล้บุคคลเหล่านั้นโดยเด็ดขาด นี่มันแย่กว่าที่ไบฟอร์สอีก เราขอย้ำว่าพื้นที่กรุงเทพได้เข้าสู่สถานะ AWE รหัสแดงและอยู่ภายใต้สภาวะฉุกเฉินขอให้ทุกท่านหลีกเลี่ยงการเดินทางมายังพื้นที่แห่งนี้ ขอให้พระเจ้าแห่งแอสการ์ดอำนวยพรให้แก่ท่าน ให้ผ่านพ้นสภาวะไม่ปกตินี้